น้องแมวออกลูกแล้วคลอดแล้ว มาแอบในตู้เสื้อผ้านะคะเอาไปไหนเลย อันนี้อีกตัวนะคะ ให้ใส่ตะกร้าไว้ไม่ยอม เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหาตัวนะคะ ไม่รู้ว่าแม่เขาไปไว้ไหน ไม่ยอมให้นมลูกด้วยนะคะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเราจะตามไปนะคะว่าเขาคาบไปไว้ไหน ตายไปตัวนึงค่ะสงสารน้องมาก แม่เขาเลียเมือกออกไม่ทันนะคะ สงสารมาก นี่คาบลูกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตามรอยไปนะคะว่า <laughs> เอาลูกไปไว้ไหน ตามรอยเก่ง นี่เจอแล้วนะคะ อ้าว ทั้งหมด4ตัวนะคะ4ตัว ตาย1นะคะ เหลือรอด3นี่ตัวนะคะ โอ้ยเพิ่งเจอลูก ทั้งหมดมี4ตัวนะคะ ตอนแรกเรานึกว่ามี3ตอนแรกเรานึกมี3ตัวนะคะ นี่น้องมี4ตัวนะ หลานออกมา4ตัวนะคะ ตายไป1เดี๋ยวเราต้องเอาเขาไปเข้ากรง เพราะเขาไม่ยอมดูลูกนี่ แม่บุญธรรมนะคะจ้องจะให้นมลูกตะพืชเลย ไม่ใช่ลูกตัวเองน้องโซดานะคะ น้องโซดาชอบที่รัก4ตัว นี่ตัวเนี่ย อยู่ตรงนั้นน่ะ ดูซิเผลอมีอีกน่ะ
อ้าวเหรอร่วงอีกแล้วเหรอ
อยู่ตรงกระดาษสีขาวน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งแม่ทั้งลูกไปอยู่ในกรงก่อนนะคะ ไม่งั้นแม่เอาคาบหนีตะพืชเดี๋ยวเราจะเอาน้องไว้ในนี้นะ
ไม่มีละ
มีไหมคะ
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าถ้าน้องไม่อยู่ในนี้แม่เขาอะไรกันเนี่ยฮะญาติญาติจะให้แม่เลี้ยงเข้าไปอยู่ด้วย เอาญาติญาติออกมาญาติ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 ออกมานะลูก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลากน้องนะนี่ให้แม่เลี้ยงกับแม่บุญธรรมอยู่ด้วยกันนะอ๋อแม่เลี้ยงกับแม่จริงอยู่ด้วยกันนะให้ช่วยเลี้ยงน้อง น้องมันคลอดเมื่อตั้งแต่ตอนเช้ามืดอะค่ะ หลังเที่ยงคืนมาแล้ว เดี๋ยวลงคลิปน้องให้บ่อยๆนะจ๊ะ